โอเคครับผมในช่อง SesunaTV นั่นเองนะครับผมโอเควันนี้ก็มาสอนวิธีการโหลดตัวรัน Solara วี สาม นั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวเท่าไหร่วะ มันหนึ่งจุดเท่าไหร่ไม่รู้อะไรสิบห้าเนี่ยจะไม่ได้โอเคครับ วิธีการโหลดนะครับให้ทุกคนเอ่อเข้าเว็บผมมานะครับแล้วก็ลงมาเลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะ ลงมาประมาณนี้นี่นะครับผมกดคัดลอกไปเลยคัดลอกตัวนี้โอ้ย โฆษณาเข้าทำไมวะ คัดลอกไปครับแล้วก็ วางวางโค้ดที่เราคัดลอกมาแล้วครับก็จะได้ตัวนี้เข้ามาจากนั้นนะครับทุกคนกดตัวคำว่า bootstrapper นะครับผม exe หาให้กด view now ครับ อ่ามันจะโหลดเข้ามาหนึ่งตัวนะครับผมก็เป็นตัวนี้เลย ที่ต่อไปนะครับให้ทุกคนโหลดตัวนี้ด้วยนะครับผม เอ่อ Bloxstrap นะครับผมก็อยู่ไหนวะนี่นะครับตัวนี้ Bloxstrap นะฮะกดคัดลอกมาแล้วก็วางลิงก์ไปเลยครับ นี่ครับแล้วก็กดดาวน์โหลด Bloxstrap เวอร์ชันนี้เลยนะครับผมมันก็จะอัปเดตตลอดนะฮะ ก็กดไปเลย ก็ดาวน์โหลดไปเลยนะครับผมผมดาวน์โหลดไปแล้วผมติดตั้งไปแล้วนะครับ วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆครับผม แค่กดไอ้เลือกไดร์อะไรพวกนี้เฉยๆนะครับ อืม เนี่ยเปิด Roblox อันนี้ก็ผมติดตั้งไปแล้วไงมันไม่เป็นไรหรอก วิธีต่อไปนะครับผมก็ให้เปิดตัวรันขึ้นมานะครับวิธีการเปิดตัวรันนะครับกดเข้าไปในไฟล์นะ กดตัวนี้ครับผม กดดับเบิลคลิกกด more info นะครับทุกคน กด run away ครับ เนี่ยครับก็จะเป็นเวอร์ชัน วี สองจุดหนึ่งหก นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย วี สองจุดหนึ่งหก นะครับก็ออนไว้ก่อน นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลย วี สองจุดหนึ่งหก นะครับก็ ตอนนี้ก็ผมใช้ได้ปกตินะครับผมก็ผมเห็น Solara มันอัปเดตบ่อยมากเลยไม่อัปเดตบ่อยดิมันอัปเดตตลอดอะ ไม่เป็นไรไม่เข้าละ เอาเป็นวันนี้ผมมานี้แล้วกันโปรโมทนี้แล้วกัน Discord ผมแล้วกัน นี่ทุกคนก็สามารถเข้ามาได้นะครับเป็น Discord ตอนนี้เป็น Discord เอ่อ เทรดนะครับผมแลกเปลี่ยนหรือว่า Discord กลาง ไอ ดี นั่นเองนะครับทุกคนทุกคนสามารถเข้ามาได้เลยก็เป็นตัวนี้นะครับทุกคนเข้ามากดสร้างห้องซื้อขายครับ ก็จะได้ตัวนี้เลยนะครับกด ตัวนี้ให้ทุกคน Copy แล้วก็ส่งให้อีกคนหนึ่งนะครับผมเช่นแบบคนที่เราจะกลางด้วยแล้วให้เขาพิมพ์ในห้องบอทคอมมานด์นะครับผม เนี่ยเขาจะเข้าห้องเข้าร่วมห้องซื้อขายอย่างนี้นะครับ จากนั้นครับให้ทุกคนให้คนสร้างห้องนะครับตั้งราคาเลยว่าเรา ซื้อขายกันราคาเท่าไหร่อ่าเช่นราคาประมาณร้อยหนึ่ง อ่าค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเอ้ยไม่ใช่ผู้ผิดค่ากลางอยู่ที่สิบบาทค่าธรรมเนียมสิบบาทนะครับกดกดพร้อมเพย์ครับผม ก็โอนเงินได้เลยครับจากนั้นก็แจ้งโอนเงินนะ ใส่จำนวนเงินเช่นสองร้อยประมาณนี้อ่าหนึ่งร้อยสิ เออแล้วก็พิมพ์แล้วก็อันนี้ก็ใส่ เขียนว่าโอนเงินแจ้งโอนเงินนะครับผม แล้วก็พิมพ์แล้วก็ใส่ชื่อเราไปนะครับเช่นชื่อแบบ กรมนัส อย่างนี้แล้วกัน กดส่งไปอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เช่นคุยอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วฟุ๊บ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 จุ๊บจุ๊บส่ง ไอ ดี อะไรกันเสร็จนะครับ ให้อีกฝ่ายหนึ่งนะครับผม แจ้งโอนเงินครับ ให้อีกฝ่ายหนึ่งพิมพ์ว่า อ่า มันราคาหนึ่งร้อยใช่ไหม ค่ากลางสิบบาทร้อยสิบก็เหลือร้อยหนึ่งอ่า พิมพ์ไปร้อยหนึ่ง จากนั้นนะครับ ให้พิมพ์ว่า ถอน ให้พิมพ์ตรงนี้นะครับ ถอนเงิน แล้วก็พิมพ์เอ่อเบอร์ตัวเองนะครับผม หรือว่าเลขบัญชี แล้วก็อันนี้ใส่เป็นพวก wallet เลยพวกนี้ wallet แล้วก็ชื่อตัวเองนะครับ ชื่อ ไก่แจ้อับบะฮึกนะครับผม กดส่งไปเลย จากนั้นนะครับ รอแอดมินนะครับ โอนเงินให้ ซึ่งการโอนเงินให้นะครับ ผมก็จะขึ้นแจ้งเตือนอยู่ใน log นี้นั่นเอง ก็หากใครสนใจ Discord ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้เลย ผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกัน ก็อย่าลืมไปนะครับ โหลดตัวรัน Solara วี สาม ใช้ได้ปกตินะครับ ตอนนี้ แต่ว่าให้แนะนำโหลด Bloxstrap ไปด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย